นะครับก็ก่อนอื่นนะครับมันก็เสียดายนะครับที่เรา <coughs> ในเกมที่เราแพ้มามันเกิดความผิดพลาด ในช่วงแรกแล้วเสียประตูค่อนข้างที่จะเร็วทำให้เรา <coughs> ต้องมีการปรับในเรื่องของเทคนิคแล้วก็พยายามที่จะกลับมาให้ได้แต่มันก็มันยังไม่ดีพอที่จะกลับมาได้นะครับจากนั้นเกมนี้รู้สึกว่า เรายัง เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันเราต่ำกว่ามาตรฐาน นะครับซึ่ง ผมเชื่อว่า <coughs> การเจอในระดับทีมหัวตารางเราต้องพัฒนาขึ้นมาอีกนะครับทั้งในเรื่องของสภาพจิตใจแล้วก็วิธีการเล่น นะครับจากนั้นเกมในครึ่งหลังเราก็ค่อนข้างที่จะกดดันคู่ต่อสู้ได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่คือเราต้องไปพัฒนาต่อแล้วก็ต้องไปปรับตัวผู้เล่นต่อนะครับ ก่อนอื่นก็ ขอโทษแฟนบอลนะครับที่เราไม่สามารถที่จะทำตามเป้าของเราได้นะครับ <coughs> ก็ขอโทษอีกทีหนึ่งนะครับ
สมมุติว่ากรณีที่ลีกครับเราเกิดจับฉลากมาเจอบุรีรัมย์มันจะเป็นเกมที่เหมือนเดิมไหมฮะเอาจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปได้มากกว่าเดิมอีกไหมฮะ
ก็ต้องมาเจอกันอีกแล้วมันก็ต้องสู้กันเต็มที่แล้วก็สู้ด้วยเทคนิคใหม่นะครับเราก็ต้องวางกลยุทธ์ที่ให้มันรอบคอบที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นเกมที่เราอยากจะเข้าไปสู่ในรอบชิงชนะเลิศได้
ทรงวุฒิไข้ครวญเกิดอะไรขึ้นฮะ
ผมมองในเรื่องของการที่เดินทางกลับมาจากทีมชาติซึ่งในเรื่องของการพักผ่อนค่อนข้างที่ยังไม่ดีนะครับแล้วก็เขาก็ ลงเกมมา 3-4 เกมต่อเนื่อง นะครับ มันเลยมันทำให้สภาพร่างกายที่ ไม่สมบูรณ์ 100% แล้วก็ด้วยสภาพอากาศที่มันร้อนแล้วก็ทำให้เรื่องของระบบหายใจมันค่อนข้างที่จะไม่ทันแล้วก็เป็นเกมที่กดดันด้วย นะครับเป็นเกมใหญ่ ที่กดดันแล้วก็ทำให้ <coughs> ในเรื่องของสภาพร่างกายที่มันล้าอยู่แล้วเกิดไม่พร้อมเนี่ยครับ
ครับโอเคในเกมวันนี้แพ้ 3-1 ก็ตามทีแต่ว่า1ประตูที่ทำได้คือเด็กดาวรุ่งวัย 19 ปีครับคณะคำยกประตูแรกฮะโค้ชอุทัยพูดยังไงกับคณะ
ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งที่เป็นอนาคตของเรานะครับก็ ผมว่าปีหน้าเขาน่าจะพัฒนาขึ้นอีกนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเป็นตัวหลักของทีมในอนาคต ในซีซั่นหน้า
ครับก็ถือว่า
ก็ยินดีกับที่สามารถจะทำประตูได้นะครับ
ครับหลังจากนี้โฟกัสเกมที่เหลือของไทยลีกยังไงครับโค้ชอุทัย
ก็พยายามมองเกมต่อเกมนะครับเพื่อที่จะให้นักฟุตบอลมีเป้าหมายที่ชัดเจนฉะนั้นการอยู่ใน top five เนี่ยค่อนข้างที่ <coughs> จะ อยู่ในเป้าของเราแล้วแต่เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ